สองวัน วันเสาร์ก็คือเวลา สิบเอ็ด โมงนะคะ และบ่าย สอง โมงค่ะ ส่วนวันอาทิตย์เราก็จะพบกันอีกครั้งนะคะ
อืม
test นะคะตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ในวันเสาร์และอาทิตย์นี้นะครับ พบกับโปรโมชั่นดีๆของสหเครนได้นะครับ เพียงแค่ลูกค้าท่านใดนะครับ มีความสนใจ แล้วก็สั่งซื้อตัวเครนภายในงานนะครับ รับส่วนลดสูงสุดถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียวครับผม
ว้าว เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ว่ากันง่ายๆเลย ลูกค้าท่านใดอยากฟังราคานะคะ เข้ามาสอบถามพวกเราได้นะคะ
ใช่แล้วครับ ราคาพิเศษสุดขนาดนี้ขนาดนี้นะครับ ก็คือมีที่สหเครนอ๊อกชั่นเพียงที่เดียวเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
ครับ นอกจากราคาที่พิเศษแล้วเราเรายังมีการรับประกันตัวเครนนะครับหนึ่งปีเต็มเลยนะครับผม
ถูกแล้วค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าสหเครนนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ เครนติดหลังรถบรรทุกป้ายแดงเลยนะคะ มือหนึ่งนะคะ ลูกค้า
ใช่ครับ
มีหลายขนาดด้วยเนาะพี่ยู
ใช่แล้วครับ มีตั้งแต่ขนาด สาม ตัน ห้า ตัน แปด ตัน สิบ ตัน สิบสอง ตัน และ สิบห้า ตันครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วโมเดลทุกตัวนะคะ ตอนนี้ Tadano นะคะ ผลิตญี่ปุ่นทุกตัวเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดอาจจะมองว่าเฮ้ยมีไฟแนนซ์หรือเปล่า
ตัวไฟแนนซ์นะครับ ทางสหเครนอ๊อกชั่นก็มีไฟแนนซ์ที่รองรับนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะนำตัวเครนแล้วก็ตัวรถนะครับ เข้าจัดเข้าจัดไฟแนนซ์เพื่อทำการจัดซื้อครับผม
ใช่แล้วค่ะ คือลูกค้านะคะมาครบจบที่เดียวที่เราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
เรามีบริการสรรหาเรื่องไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ ในเรื่องนี้
ใช่ครับ
สอบถามมาได้เลยนะคะ โทรถามใหม่ก็ได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สี่ เก้า ห้า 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 ค่ะ
หรือโทรผมโทรถามผมก็ได้นะครับยูครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ สอง สี่ หก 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 ครับผม
ใช่แล้วค่ะ หรือมาเจอพวกเราได้ที่ไหนคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาเจอพวกเราได้ที่บริษัทสหเครนอ๊อกชั่นนะครับ กมที่ห้าสิบสี่นะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ฝั่งขาเข้าชลบุรีค่ะ เส้นบางนาตราดนะคะ เลยลงไฟฟ้าบางปะกงมาเพียง สองกิโลเท่านั้นค่ะ
สองกิโลเมตรเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับพบกันวันพรุ่งนี้ครับ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ